สำหรับ อี พี ที่ สิบสี่ นี้จะแนะนำในส่วนของการใช้ฟังก์ชัน Hour Minute และ Second Function ค่ะ เป็นการนำฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับวันที่แล้วก็เวลามาใช้ในการคำนวณ ซึ่งในส่วนของการนำมาใช้นั้น แต่ละฟังก์ชันก็จะมีข้อจำกัดในการนำมาใช้ดังนี้ค่ะ จากตัวอย่างในส่วนของการคำนวณเกี่ยวข้องกับวันเวลานั้น ในที่นี้จะขอสมมติว่าอาจจะเป็นเรื่องของการนำเครื่องจักรเข้ามาทำงานมากกว่าที่จะเป็นจำนวนคน เพราะได้มีการสมมุติในส่วนของตัวฐานข้อมูลนี้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นต้น ดังนั้นเราจะมารู้เบื้องต้นก่อนนะคะว่าในส่วนของการป้อนข้อมูลเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีนั้น ในส่วนของปีให้กำหนดเป็นคริสตศักราช เพราะต้องการที่จะสามารถนำไปใช้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆที่เกิดขึ้น หรือฟังก์ชันใหม่ๆที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ และส่วนที่สำคัญของการป้อนเวลานั้นจะต้องคั่นด้วยโคลอน จะไม่ได้ใช้ในส่วนของจุดทศนิยม เพราะถ้าเราใช้ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับเวลาแล้วจุดทศนิยมนั้นจะไม่สามารถทำงานได้ค่ะ เราลองมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ อันดับแรก เริ่มต้นการคำนวณของเราให้เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ปกติแล้วการหาระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นวันหรือเวลานั้น เราจะนำในส่วนของวันเวลาหลังเป็นตัวตั้งค่ะ ในที่นี้ก็คืออยู่ที่ตำแหน่งของ บี ห้า ค่ะ ลบ ด้วยวันเวลาเริ่มต้นค่ะ นั่นก็คือในส่วนของ เอ ห้า จากนั้นให้กดปุ่ม Enter เลยค่ะ เมื่อทำการ Enter แล้วสิ่งที่เราได้คำตอบออกมานั้นเป็นลักษณะของค่า Standard ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราต้องการให้แสดงออกมาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่วินาที วิธีการของเราง่ายๆคือให้นำเมาส์คลิกขวาในส่วนที่เป็นคำตอบของเราเลยค่ะ จากนั้นให้ทำการเลือกมาที่คำสั่ง Format Cell ค่ะ ให้นำเมาส์คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ Format Cell จากนั้นเราจะพบในส่วนของหน้าต่าง Format Cell ให้ดูส่วนที่ชื่อว่า Custom ค่ะ Custom ให้นำเมาส์คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เลื่อน Scroll Bar ลงมานะคะ หาส่วนที่เป็นการ Format ที่ถูกต้องในส่วนที่เราต้องการ นั่นก็คือให้หาไปที่ก้ามปูเปิด H ก้ามปูปิด โคลอน เอ็ม เอ็ม โคลอน เอส เอส นั่นก็คือเป็นชั่วโมงนาทีและวินาทีนั่นเองค่ะ เมื่อทำการคลิกเลือกได้เรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่มโอเคออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นของเราคำตอบก็จะได้เป็น สิบ ชั่วโมง สี่สิบ นาที และ เจ็ด วินาทีค่ะ จากนั้นทำการ Auto Fill ดูค่ะ เราก็จะได้คำตอบเป็นชั่วโมง นาที และวินาทีออกมาค่ะ จากคำตอบที่เราได้ เราต้องการที่จะแยกออกมาว่า ในส่วนของจำนวนเวลาที่ทำงานนั้นทั้งหมดกี่ชั่วโมง กี่นาที และกี่วินาทีออกมาค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะมาทำการแยกในส่วนของจำนวนชั่วโมงนาทีและวินาทีนั้น เราไปเรียนรู้ในส่วนของฟังก์ชันที่จะนำมาใช้ในส่วนของการคำนวณตรงนี้กันก่อนค่ะ ฟังก์ชันที่จะทำการดึงชั่วโมงออกมา เราจะใช้ในส่วนของฟังก์ชัน Hour ค่ะ รูปแบบของฟังก์ชัน Hour ก็คือเท่ากับ Hour วงเล็บเปิด serial number วงเล็บปิด ในส่วนของ serial number นั้น เรามักจะนิยมอ้างอิงจากเซลล์มากกว่าที่จะพิมพ์ค่าของจำนวนชั่วโมง นาที และวินาทีลงไปค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าผลต่างระหว่างชั่วโมงสองเวลานั้น ค่านี้จะต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นก็หมายความว่าตัวเลขที่เราจะเอามาลบกันที่เกี่ยวข้องกับเวลานั้น จะต้องลบกันแล้วไม่ถึง ยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ เราลองมาทดสอบกันเลยค่ะ อย่างเช่น เรคคอร์ดที่หนึ่งของเรา ตอนนี้จำนวนเวลาทำงานคือ สิบ ชั่วโมง สี่สิบ นาที และ เจ็ด วินาทีค่ะ เรามาลองดูในส่วนของฟังก์ชันแรกของเราเลยค่ะ ก็คือฟังก์ชัน Hour เริ่มต้นการคำนวณพิมพ์เท่ากับ R H O จะปรากฏเป็น Hour ขึ้นมา ให้กดแท็บเลยค่ะ จากนั้น serial number ให้นำเมาส์คลิกที่ ซี ห้า เลยค่ะ วงเล็บปิด Enter สิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือ สิบ ชั่วโมง ต่อมาทดลอง Auto Fill ดูค่ะ เมื่อครู่นี้จะพบว่าในส่วนของเงื่อนไขฟังก์ชัน Hour นั้น ผลต่างระหว่างตัวเลขสองค่าจะต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ ในที่นี้จะมี ยี่สิบสี่ ปรากฏให้กับเราอยู่ สาม ค่า นั่นก็คือ Record ที่ สอง Record ที่ สาม และ Record ที่ สี่ ค่ะ ดังนั้นในส่วนของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชัน Hour นั้น มีเงื่อนไขแน่นอนแล้วว่าตัวเลขที่ลบกันออกมานั้นต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ แต่ถ้าเกิน ยี่สิบสี่ เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจำเป็นต้องลบในส่วนของคำตอบทั้งหมดของเราออกก่อนค่ะ เริ่มต้นการคำนวณของเราเหมือนเดิมค่ะ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ ในที่นี้เราไม่สามารถจะอ้างอิงจากเซลล์ที่คำนวณออกมาได้ ดังนั้นเราจะต้องทำการตั้งค่าสูตรของเราขึ้นมาใหม่ค่ะ นั่นก็คือเอาวันเวลาเลิกงานตั้ง แล้วก็ลบด้วยวันเวลาเริ่มงานค่ะ จากนั้นเมื่อลบกันได้แล้ว หลักการคำนวณของ Excel จะทำการคำนวณทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในวงเล็บเป็นอันดับแรกค่ะ จากนั้นให้ทำการคูณด้วยเลข ยี่สิบสี่ คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรา แน่นอนว่าการคูณกับตัวเลขบางตัวนั้นจะทำให้เกิดส่วนที่เป็นจุดทศนิยม ซึ่งในที่นี้เราต้องการเพียงตัวเลขจำนวนเต็มเท่านั้น เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ ต้องการเฉพาะจำนวนเต็ม ไม่ต้องการจุดทศนิยม นั่นก็คือฟังก์ชัน integer ค่ะ int ค่ะ ฟังก์ชัน integer นั้นรูปแบบก็คือ number number ในที่นี้ของเราไม่ได้เป็นตัวเลขแต่ว่าเป็นสูตรค่ะ เราก็คลุมหมดทั้งสูตรเลย จากนั้น enter ค่ะ เรายังคงได้ สิบ ชั่วโมงเหมือนเดิม จากนั้นลอง auto fill ดูค่ะ ดู record ที่ สอง สาม สี่ นะคะ เกิน ยี่สิบสี่ โปรแกรมก็สามารถที่จะทำการคำนวณให้กับเราได้เช่นกันค่ะ เมื่อเราได้ในส่วนของชั่วโมงออกมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาหาในส่วนของตัวนาทีกันค่ะ ก่อนที่จะหาในส่วนของนาทีนั้น เรามาเรียนรู้ในส่วนของฟังก์ชัน Minute กันค่ะ ฟังก์ชัน Minute นั้นก็จะมีลักษณะรูปแบบคล้ายๆกับในส่วนของฟังก์ชัน Hour ค่ะ นั่นก็คือเท่ากับ Minute วงเล็บเปิด serial number วงเล็บปิดค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ serial number ก็ควรจะอ้างอิงจากเซลล์ ในส่วนของ Minute ก็เช่นเดียวกันค่ะ ผลต่างในหน่วยนาทีระหว่าง สอง เวลานั้น ค่านี้ก็จะต้องไม่เกิน หกสิบ นาทีเช่นกันค่ะ เราลองมาใช้ในส่วนของฟังก์ชัน Minute กันค่ะ Record แรกเลยให้เริ่มต้นพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับค่ะ จากนั้นพิมพ์ Minute ค่ะ M I N เราก็เลื่อนลูกศรลงมาหา Minute ได้เลยค่ะ อาจจะใช้วิธีกดแท็บหรือนำเมาส์มาดับเบิลคลิกก็ได้ค่ะ Serial Number ของเรา เราลองอ้างอิงจาก ซี ห้า ได้เลยค่ะ สิ่งที่เราเคยทำการคำนวณกันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นวงเล็บปิด Enter ค่ะ เช็คคำตอบ เราจะได้ สี่สิบ นาที จากนั้นลอง Auto Fill ดูค่ะ สิ่งที่เราได้ก็จะตรงกับส่วนที่เราหาจำนวนเวลาทำงานออกมาค่ะ จากนั้นเรามาหาในส่วนของวินาทีกันต่อค่ะ ในส่วนของวินาทีนั้นเราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Second ค่ะ Second ของเรานั้นมีรูปแบบเช่นเดียวกันเลยค่ะ เท่ากับ Second จากนั้นวงเล็บเปิด serial number วงเล็บปิด serial number ก็อ้างอิงจากเซลล์เหมือนเดิม มีเงื่อนไขเหมือนกันค่ะ ผลต่างของหน่วยนาที ระหว่างสองเวลา ค่านี้ก็จะไม่เกิน หกสิบ วินาทีค่ะ เริ่มต้นพิมพ์เท่ากับ จากนั้นเราก็พิมพ์ Second เลยค่ะ กดแท็บเลย นำเมาส์คลิกจำนวนเวลาที่ทำงาน คือ สี่ห้า วงเล็บปิด Enter ค่ะ จะได้ เจ็ด วินาที ให้ทำการ Auto Fill ได้เลยค่ะ แล้วก็ลองตรวจสอบในส่วนของตัวข้อมูลของเรา ก็จะพบว่าการใช้ฟังก์ชันที่เป็น Minute และ Second นั้นจะทำให้เราได้คำตอบที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าตัวเลขเกิน หกสิบ นั้นจะถูกปัดเป็นตัวเลขขึ้นไป อย่างเช่น เกิน หกสิบ วินาทีก็จะปัดไปเป็นนาที เกิน หกสิบ นาทีก็จะปัดไปเป็นจำนวนชั่วโมงค่ะ ต่อมาค่ะ เมื่อเราได้จำนวนชั่วโมงนาทีและวินาทีออกมาแล้ว ในที่นี้จะขอสมมุติว่าอาจจะเป็นการเช่าเครื่องจักรคิดชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาท เราจะลองมาคำนวณดูกันค่ะว่ารายได้รวมของแต่ละ record นั้นได้เท่าไหร่กัน ในที่นี้เราก็จะอ้างอิงในส่วนของการแจกแจงของเรามาเลยละกันค่ะ เริ่มต้นที่ record ที่หนึ่ง ที่ จี ห้า พิมพ์เท่ากับเลยค่ะ จากนั้นเราก็อ้างอิงจำนวนชั่วโมงที่เราทำการแจกแจงแยกออกมาแล้ว นั่นก็คือที่ ดี ห้า ชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาท ใส่เครื่องหมายคูณด้วย หนึ่งร้อย จากนั้นให้ทำการรวมกับจำนวนเงินที่ได้ในนาทีและวินาที ในที่นี้เนี่ยหลักการคำนวณของเรา เราจะขอคำนวณเป็นทีละกลุ่ม ก็คือกลุ่มของชั่วโมงก่อน ดังนั้นให้จัดการบังคับกลุ่มข้อมูลโดยการใส่วงเล็บค่ะ วงเล็บเปิดวงเล็บปิด จำนวนชั่วโมง จากนั้นให้พิมพ์เครื่องหมายบวก บวกของเราในที่นี้เราจะมาคำนวณต่อโดยการอ้างอิงจากนาที นาทีของเราคูณด้วยหนึ่งร้อย แต่ในที่นี้นาทีเนี่ยมันจะไม่ครบที่หกสิบ ข้อมูลของเรามีเพียงแค่สี่สิบนาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็จัดการจัดกลุ่มในส่วนของตัวข้อมูลของเรานี้ หารด้วยหกสิบนาทีนั่นเองค่ะ แล้วก็จัดกลุ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แยกออกมาว่าตรงนี้คือส่วนที่เป็นนาที ถัดมาอันสุดท้ายของเราค่ะ ก็คือในส่วนของตัววินาที วินาทีของเราคูณด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทต่อชั่วโมง แต่ว่าในที่นี้ของเรานั้นเป็นเพียงวินาทีเท่านั้น หกสิบ วินาทีของเราเป็นหนึ่งนาที เพราะฉะนั้นให้เราหารหกสิบ เพื่อให้ตัดออกเป็นนาทีออกมา ไม่เพียงพอ ในที่นี้ตัวเลขของเรานั้นเป็นหน่วยวินาที จะต้องหารด้วยหกสิบอีกครั้งหนึ่ง เป็นส่วนของวินาทีนั่นเองค่ะ วงเล็บปิด Enter ค่ะ รายได้ของเราออกมา มีตัวเลขที่เป็นจุดทศนิยมมากเกินไป ดังนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Comma Style ค่ะ ต้องการเฉพาะตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มและมีจุดทศนิยมเพียงสองหลักเท่านั้นค่ะ จากนั้นลอง Auto Fill ดูค่ะ เราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องตามที่ต้องการค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ